เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของต้นไม้ธรรมดาธรรมดาต้นหนึ่ง แต่เป็นเหมือนมหากาพย์ที่ยาวนานถึง สองพันห้าร้อย ปี ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาครับ ซึ่งเป็นเหมือนตัวละครเอกเลย ที่ยืนหยัดผ่านร้อนผ่านหนาว เป็นทั้งศูนย์กลางของความเชื่อ และเป็นพยานให้กับประวัติศาสตร์โลกมาอย่างยาวนาน ก็คือณใต้ร่มเงาของต้นไม้ต้นนี้นี่เองครับ ที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงค้นพบสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ จนบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โอ้โห แค่จุดเริ่มต้นนี้ก็ทำให้สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างมหาศาลต่อชาวพุทธทั่วโลกแล้วล่ะครับ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะนี่คือปริศนาสำคัญที่เราจะมาไขคำตอบกัน คือมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะครับ ที่ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเคยตายมาแล้วถึง สาม ครั้ง สาม ครา แต่ทำไมวันนี้ถึงยังคงยืนต้นอยู่ที่เดิมได้ เรื่องราวเบื้องหลังการกลับมาของมันนี่แหละครับ ที่น่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ เอาละครับ งั้นเรามาย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย ไปดูเรื่องราวของต้นไม้ดั้งเดิม และเหตุการณ์สำคัญในตำนานที่ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ครับ หัวใจของพื้นที่ใต้ต้นโพเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าวัชระอาสาหรือว่าบัลลังก์เพชรนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตามความเชื่อเนี่ยเขาว่ากันว่าที่นี่คือศูนย์กลางของโลก เป็นจุดเดียวบนโลกใบนี้ที่แข็งแกร่งพอที่จะรองรับพลังงานมหาศาลของการตรัสรู้ได้ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่ตำนานลอยๆนะครับ เพราะว่านักโบราณคดีที่ชื่อเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเนี่ยเขาได้ขุดค้นพบแผ่นหินวัชราอาสานของจริงเลย ที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชทำจากหินทรายขัดมันสีเทา ซึ่งนี่แหละครับ คือหลักฐานชั้นเยี่ยมที่เชื่อมโยงตำนาน เข้ากับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ใต้ร่มโพแห่งนี้เองครับ ที่เปรียบเสมือนเป็นสมรภูมิแห่งจิตวิญญาณครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาเนี่ยยกทัพมาพร้อมอาวุธครบมือเลย แต่ด้วยพระบารมีอาวุธเหล่านั้นกลับกลายเป็นเพียงดอกไม้บูชาไป พอถึงที่สุดแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงเรียกพยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือพระแม่ธรณีครับ ผู้บีบมวยผมหลั่งน้ำแห่งบารมีที่สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน กลายเป็นเหมือนอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ชะล้างกองทัพมารจนสิ้นซากไป นี่คือภาพสะท้อนของชัยชนะจากภายใน ที่ทำให้ต้นโพกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะกิเลสในใจของเราทุกคนครับ เอาล่ะครับ ทีนี้หลังจากชัยชนะอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวก็พลิกผันเข้าสู่ด้านที่มืดมนลง มันคือประวัติศาสตร์ของการลอบสังหารต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่น่าเชื่อ ไทม์ไลน์นี้เผยให้เห็นวัฏจักรที่ทั้งน่าเศร้าและน่าทึ่งไปพร้อมๆกันพับ ไม่ว่าจะเป็นยาพิษ คมขวานหรือแม้แต่ภัยธรรมชาติอย่างพายุ ต้นโพที่พุทธคยาก็ต้องเผชิญกับจุดจบครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ที่น่าสนใจก็คือ ทุกครั้งที่ล้มลง มันกลับมีหนทางที่จะฟื้นคืนขึ้นมาใหม่ได้เสมอ เรามาเจาะลึกการทำลายสองครั้งแรกกันสักหน่อยนะครับ จะเห็นเลยว่ามันมาจากกิเลสของมนุษย์คนละแบบกันเลย ครั้งแรกเนี่ยมาจากพระนางติสยรักษิตา เกิดจากความหึงหวงส่วนตัวล้วนๆครับ คิดว่าคำว่าโพเนี่ยเป็นชื่อชู้รักของพระราชา ก็เลยใช้ยาพิษลอบสังหารซะเลย ส่วนครั้งที่สองมาจากพระเจ้าสสังกะ อันนี้เกิดจากความเกลียดชังทางศาสนา ต้องการทำลายสัญลักษณ์ของชาวพุทธให้สิ้นซากด้วยกำลังและความรุนแรง บันทึกของพระถังซัมจั๋งได้บรรยายความโหดร้ายของการทำลายครั้งที่สองเอาไว้แบบเห็นภาพเลยครับ ลองนึกตามนะครับ คือไม่ใช่แค่ตัดแล้วเผานะ แต่ยังเอาน้ำอ้อยเดือดๆมาราดซ้ำเพื่อให้มันเน่าและทำลายระบบรากแบบถอนรากถอนโคนเลย ถือเป็นความพยายามทำลายล้างให้สิ้นซากอย่างแท้จริงครับ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด เป็นการกระทำเล็กๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายศตวรรษก่อนหน้านั้น แต่กลับกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ต้นไม้สามารถอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ กุญแจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ ต้องย้อนกลับไปในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเลย เมื่อพระราชธิดาของพระองค์คือพระนางสังคมิตาเถรี ได้ทำในสิ่งที่ตอนนั้นอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กลับมีความหมายต่ออนาคตอย่างมหาศาล นั่นก็คือการอัญเชิญกิ่งตอนของต้นโพรุ่นที่หนึ่งลงเรือ ข้ามมหาสมุทรไปยังเกาะลังกาครับ แล้วกิ่งนั้นก็เติบโตขึ้นมาเป็นต้นชัยยะศรีมหาโพธิ์ที่เมืองอนุราธปุระ ประเทศศรีลังกา ซึ่งในปัจจุบันนี้มีอายุยืนยาวมากกว่า สองพันสามร้อย ปีเข้าไปแล้วครับ ต้นไม้ที่ศรีลังกาต้นนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ต้นไม้เก่าแก่ธรรมดาธรรมดา แต่เรียกว่าเป็นสุดยอดผู้รอดชีวิตเลย ได้รับการบันทึกสถิติโลกด้วย แล้วก็ยืนหยัดผ่านทุกอย่างมาได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ สงครามกลางเมืองที่ยาวนานหลายสิบปี หรือแม้กระทั่งการลอบวางระเบิดในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ที่สังหารผู้คนไปมากมายรอบๆตัว แต่ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังคงรอดมาได้ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเรื่องราวทั้งสองสายนี้มันมาบรรจบกันได้อย่างไร และเรือโนอาห์ที่ศรีลังกาเนี่ยทำให้การเกิดใหม่ของต้นโพที่อินเดียเป็นไปได้ยังไง คำถามสำคัญก็คือว่า พอต้นไม้รุ่นที่ สาม ที่พุทธคยาล้มตายลงไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นั่นหมายความว่าสายเลือดดั้งเดิมได้จบสิ้นลงแล้วใช่หรือไม่ คำตอบคือ ไม่เลยครับ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ตามข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดเนี่ย เขาบอกว่าเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมได้นำหน่อพันธุ์จากต้นชยศรีมหาโพธิ์ที่ศรีลังกา ซึ่งก็คือทายาทสายตรงของต้นรุ่นที่หนึ่งนั่นแหละครับ กลับมาปลูกที่พุทธคยา นี่คือการเดินทางกลับบ้านของสายเลือดบริสุทธิ์ หลังจากที่ต้องลี้ภัยไปนานหลายศตวรรษเลยทีเดียว มาถึงยุคปัจจุบันกันบ้างนะครับ เราจะมาดูกันว่าภัยคุกคามมันเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วก็มีวิธีการใหม่ ๆ อะไรบ้าง ที่ใช้เพื่อปกป้องสัญลักษณ์ที่มีชีวิตต้นนี้ จากศัตรูในอดีตที่เป็นดาบ เป็นยาพิษจากความเกลียดชังของมนุษย์ มาสู่ภัยคุกคามในปัจจุบันที่มันซับซ้อนกว่านั้นมากครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดจากผู้ก่อการร้ายศัตรูพืชตัวเล็กๆ หรือแม้แต่ปัญหาใหญ่ระดับโลก อย่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การปกป้องในวันนี้ก็เลยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ ผู้พิทักษ์ต้นโพไม่ใช่กษัตริย์อีกต่อไป แต่เป็นทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยป่าไม้ ที่เปรียบเสมือนเป็นคุณหมอประจำตัวเลยครับ คอยตรวจสุขภาพ ให้ยาแบบชีวภาพ ทำศัลยกรรมตัดแต่งกิ่งที่ป่วยออก แล้วก็สร้างโครงเหล็กมาค้ำยัน เพื่อประคองร่างกายอันมหึมานี้เอาไว้ และบทพิสูจน์ล่าสุดของการอยู่รอด ก็คือเหตุการณ์ในปี สองพันสิบสาม ครับ มีการวางระเบิดไว้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยตรงเลย แต่เชื่อไหมครับว่ามันกลับไม่สามารถสร้างความเสียหายที่รุนแรงต่อโครงสร้างหลักของต้นไม้ได้เลย เรื่องนี้ถูกพูดถึงไปทั่วเลยครับว่า เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เป็นการตอกย้ำตำนานแห่งการอยู่รอดของต้นไม้นี้ให้เด่นชัดยิ่งขึ้นไปอีก เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานะครับ แสดงให้เห็นเลยว่าการอยู่รอดของต้นโพเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างศรัทธาที่สืบทอดกันมานับพันปี กับวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าในปัจจุบัน มันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่า จะมีสิ่งล้ำค่าอื่น ๆ อีกบ้างไหม ที่เราจะสามารถปกป้องและรักษามันเอาไว้ได้ หากเรารู้จักนำพลังแห่งศรัทธา และปัญญาของวิทยาศาสตร์มาทำงานร่วมกันแบบนี้